สูตรส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นสูตรไว้ให้ท้ายคลิปเช่นเคยนะครับ ผักกาดขาวสองหัวใหญ่ๆนำมาผ่าครึ่งแล้วนำลงโบหรือว่ากะละมัง ลงเป็นเกลือ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำให้พอท่วม แล้วขยำเบาๆ สองถึงสาม นาทีให้ผักกาดขาวพอสลด ได้แล้วหมักทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงระหว่างนี้เราไปทำน้ำหมักกิมจิครับพริกชี้ฟ้าแดง กระเทียม ขิง เป็นขิงสดนะครับแล้วก็ตามด้วยขิงดอง ใส่สองแบบเลยนะครับน้ำตาลทราย เกลือจะเป็นเกลือป่นเกลือแกงก็ได้นะครับซอสพริก น้ำส้มสายชู น้ำเปล่าเพิ่มเติมผงชูรสได้ตามชอบ แล้วก็ปิดฝาปั่นให้มีความละเอียดนิดนึงนะครับ ผักกาดขาวล้างน้ำรอบสองรอบแล้วบีบน้ำออกให้หมด แล้วนำลงถาดหรือกระมังใบใหญ่ จัดเรียงอย่างนี้นะครับแล้วก็เทน้ำหมักของเราลงไป แล้วนำน้ำหมักทาไปทีละใบทีละใบ ตามคลิปเลยนะครับ ทาให้ทั่วๆรสชาติถึงจะเข้าเนื้อ พอได้แล้วก็มาลงเป็นแครอทเส้น ตามด้วยต้นหอมท่อนหรือจะใช้เป็นกุ้ยช่ายเขียวก็ได้นะครับ แล้วก็ขยำขยำกับน้ำหมักนิดนึง แล้วจัดเรียงลงโบลงกระมังหรือกระปุกหรือจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดฟิล์มหรือว่ามัดปากถุงให้สนิท เชฟชาติใส่โบนี้ก็จะปิดฟิล์มให้สนิทนะครับ เราจะหมักกิมจิของเราไว้ หนึ่งถึงสอง วันความเปรี้ยวเลือกได้ตามชอบ ได้แล้วเราก็จะนำมาแบ่งใส่กล่องหรือว่าใส่กระปุกใส่ถุงพลาสติกที่สามารถเข้าตู้เย็นได้นะครับ นำไปแช่ตู้เย็นสามารถเก็บไว้ทานได้นานมากๆเลยนะครับอย่างนี้นะครับ เวลาจะทานก็นำออกมาแบ่งมาหั่นทานได้ตามใจชอบ หากท่านผู้ชมไม่อยากทำบ่อยก็สามารถทำเยอะๆคูณสองคูณสามสูตรนี้เข้าไปได้เลยนะครับเก็บไว้ทานนานๆยาวๆกันไป จะทานคู่กับหมูย่างเนื้อย่างหรือว่าอาหารเกาหลี ได้มากมายหลากหลายเมนูเลยนะครับหรือว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารจีนเดี๋ยวนี้เขาก็นำกิมจิมาเสิร์ฟคู่กันมากมายหลากหลายเมนูข้าวสวยร้อนๆเนื้อย่างหอมๆซอสเกาหลีนัวๆตัดรสชาติด้วยกิมจิอร่อยมากๆครับหรือจะทานแบบหมูย่างเกาหลีแบบนี้ก็ได้นะครับรับรองว่าอร่อยถูกปากแน่นอนก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปนำทานกันดู อี พี นี้เชฟชาติลาไปก่อนสวัสดีครับ